ทำไมทีมถึงสำคัญกว่าความเก่งคนเดียว ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณต้องเดินทางไกลมากๆคนเดียว ไม่มีแผนที่ ไม่มีผู้ช่วย และไม่มีใครให้คำแนะนำ โอกาสหลงทางมีสูงมาก โลกของการเงินก็ไม่ต่างกัน หลายคนถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จให้ตั้งใจเรียน ทำงานหนัก พึ่งพาความสามารถของตัวเอง และแนวคิดแบบนี้อาจใช้ได้ดีในโลกของการเป็นลูกจ้าง แต่ในโลกของการสร้างความมั่งคั่ง แนวคิดนี้ไม่เพียงพอ พ่อรวยสอนลูกไม่ได้บอกว่า อย่าเก่ง แต่บอกว่า อย่าเก่งอยู่คนเดียว เพราะไม่มีใครในโลกนี้เก่งเรื่องเงิน กฎหมาย ภาษี การลงทุน และธุรกิจได้ครบทุกด้าน คนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวทางการเงิน ไม่ใช่เพราะไม่ฉลาด แต่เพราะพยายามทำทุกอย่างคนเดียว พ่อรวยมองว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากแรงกายหรือมันสมองของคนคนเดียว แต่มาจากระบบและทีมงานที่เหมาะสม คนจนมักถามว่า ฉันต้องทำอะไรเพิ่มถึงจะรวย แต่พ่อรวยถามว่า ใครบ้างที่ควรเดินไปกับฉัน ในหนังสือเล่มนี้คำว่าทีมไม่ได้หมายถึงเพื่อนสนิทหรือคนรู้จักทั่วไป แต่หมายถึงนักบัญชีที่เข้าใจกฎหมายภาษี ทนายที่รู้วิธีปกป้องทรัพย์สิน ที่ปรึกษาที่มองเห็นความเสี่ยงก่อนเกิดปัญหา คนเหล่านี้ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่คือการลงทุน พ่อรวยเชื่อว่า เงินจะเติบโตได้ดี เมื่ออยู่ในมือของคนที่รู้วิธีดูแลมัน และไม่มีใครดูแลเงินได้ดีเพียงลำพัง โลกการเงินเต็มไปด้วยกับดัก ภาษี หนี้สิน สัญญา และความเสี่ยงที่มองไม่เห็น ทีมที่ดีจะช่วยให้คุณไม่ต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยความเจ็บปวดของตัวเอง บทเรียนสำคัญของบทนำนี้คือ ความเก่งทำให้คุณไปได้เร็ว แต่ทีมที่ดีทำให้คุณไปได้ไกล และตลอดหนังสือเล่มนี้ คุณจะได้เรียนรู้ว่าทีมพ่อรวยทำงานอย่างไร เลือกคนแบบไหน และทำไมคนที่ดูเหมือนธรรมดา ถึงสามารถสร้างความมั่งคั่งได้มากกว่าคนที่เก่งแต่เดินลำพัง นี่ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของวิธีคิดที่เปลี่ยนชีวิตทางการเงินไปตลอดกาล บทที่ หนึ่ง ความแตกต่างของพ่อจนกับพ่อรวย ในมุมมองของทีม ถ้าพูดถึงคำว่า พ่อจนและพ่อรวย หลายคนอาจนึกถึงความแตกต่างเรื่องรายได้ หรือฐานะทางการเงิน แต่ในมุมมองของพ่อรวย ความแตกต่างที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องเงินในกระเป๋า แต่คือวิธีคิดเกี่ยวกับคนรอบตัว พ่อจนเชื่อว่า ถ้าคนเรามีความรู้ มีการศึกษา และทำงานหนัก ก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตที่มั่นคง เขาเชื่อในระบบ เชื่อในองค์กร และเชื่อว่า ความสามารถส่วนตัวคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เมื่อเจอปัญหา พ่อจนมักพยายามแก้ด้วยตัวเอง เพราะมองว่าการขอความช่วยเหลือ คือสัญญาณของความไม่เก่ง ในขณะที่พ่อรวย มองโลกต่างออกไป พ่อรวยเชื่อว่า ยิ่งเรื่องเงินซับซ้อนเท่าไหร่ ยิ่งไม่ควรตัดสินใจคนเดียว เขาไม่พยายามเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้อง แต่พยายามอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยคนฉลาดกว่าเขาในแต่ละด้าน พ่อจนถามว่า ฉันทำเองได้ไหม จะได้ไม่ต้องเสียเงินจ้างใคร แต่พ่อรวยถามว่า ใครทำเรื่องนี้ได้ดีกว่าฉัน และคุ้มค่ากับเวลาของฉัน พ่อจนมองการจ้างผู้เชี่ยวชาญเป็นค่าใช้จ่าย พ่อรวยมองการสร้างทีมเป็นการลงทุน เมื่อพูดถึงเรื่องการเงิน พ่อจนพึ่งพาเงินเดือน สวัสดิการ และความมั่นคงจากงานประจำ เขาเชื่อว่า ถ้าระมัดระวังพอก็จะปลอดภัย แต่พ่อรวยรู้ว่า โลกการเงินไม่เคยปลอดภัย ถ้าเราไม่เข้าใจกติกาของมัน พ่อรวยจึงสร้างทีม นักบัญชีที่เข้าใจภาษี ทนายที่เข้าใจโครงสร้างทรัพย์สิน และที่ปรึกษาที่ช่วยมองความเสี่ยงล่วงหน้า ไม่ใช่เพื่อรวยเร็ว แต่เพื่อไม่จนลงโดยไม่รู้ตัว พ่อจนสอนให้หลีกเลี่ยงความเสี่ยง พ่อรวยสอนให้บริหารความเสี่ยงด้วยทีม และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ คนที่เดินลำพังต้องแบกรับความผิดพลาดทั้งหมดด้วยตัวเอง แต่คนที่มีทีม แบ่งความรู้ แบ่งประสบการณ์ และลดโอกาสผิดพลาดซ้ำๆ บทเรียนจากพ่อรวยในบทนี้คือ ความมั่งคั่งไม่ได้สร้างจากความเก่งส่วนตัว แต่สร้างจากการเลือกคนที่เดินไปด้วยกัน และตั้งแต่วินาทีนี้ไป หนังสือเล่มนี้จะไม่ได้ถามคุณว่า คุณเก่งแค่ไหน แต่จะชวนคุณคิดว่า คุณมีทีมแบบไหนอยู่รอบตัวแล้วบ้าง บทที่ สอง คนส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มลงทุน คนส่วนใหญ่คิดว่า เหตุผลที่ตัวเองยังไม่ลงทุน คือไม่มีเงิน แต่พ่อรวยบอกว่านี่ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เหตุผลที่แท้จริงคือความกลัว กลัวเสียเงิน กลัวตัดสินใจผิด กลัวโดนโกง และกลัวว่าถ้าพลาดแล้วจะไม่มีใครช่วยรับผิดชอบ ความกลัวเหล่านี้ทำให้หลายคนแพ้ตั้งแต่ยังไม่ก้าวเท้าเข้าสนามลงทุน พ่อจนสอนให้ระวัง ให้เก็บเงินไว้เฉยๆ เพราะคิดว่าเงินสดคือความปลอดภัย แต่พ่อรวยรู้ว่า เงินที่ไม่ถูกใช้งานกำลังถูกกัดกินด้วยเงินเฟ้ออย่างเงียบๆ ปัญหาไม่ใช่การลงทุน แต่คือการลงทุนโดยไม่มีความรู้และไม่มีทีมคอยช่วย คนส่วนใหญ่เมื่อคิดถึงการลงทุน มักเห็นแต่ภาพความเสี่ยง แต่ไม่เห็นต้นตอของความเสี่ยงนั้น ความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ใช่ตลาด ไม่ใช่เศรษฐกิจ แต่คือการตัดสินใจโดยลำพัง พ่อรวยมองว่านักลงทุนมือใหม่ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง แต่จำเป็นต้องรู้ว่าใครควรเป็นคนช่วยคิด ทีมที่ดีจะช่วยถามคำถามที่คุณไม่เคยคิด ชี้จุดอ่อนที่คุณมองไม่เห็น และช่วยลดความผิดพลาดราคาแพง คนที่ไม่มีทีมมักเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง ซึ่งบางครั้งแพงเกินกว่าจะเรียนรู้ แต่คนที่มีทีมเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นก่อนที่จะต้องจ่ายเงินจริง พ่อรวยไม่ได้สอนให้กล้าเสี่ยงแบบไม่คิด แต่สอนให้กล้าลงทุนอย่างมีระบบ ระบบที่มีความรู้ การวิเคราะห์ และคนที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เมื่อคุณมีทีม ความกลัวจะไม่หายไป แต่จะถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจ และเมื่อเข้าใจมากพอ คุณจะรู้ว่าการไม่ลงทุนเลย อาจเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด บทเรียนจากบทนี้คือ คนที่ล้มเหลวทางการเงินไม่ได้แพ้เพราะลงทุนผิด แต่แพ้เพราะไม่กล้าเริ่ม และพ่อรวยอยากให้คุณจำไว้ว่า ความมั่งคั่งไม่ได้รอคนพร้อม แต่มักเริ่มจากคนที่กล้าเรียนรู้ก่อน บทที่ สาม สมาชิกทีมพ่อรวยมีใครบ้าง เมื่อพ่อรวยพูดถึงคำว่าทีม เขาไม่ได้หมายถึงกลุ่มคนจำนวนมาก แต่หมายถึงคนไม่กี่คนที่ถูกต้องในแต่ละบทบาท พ่อรวยเชื่อว่า ถ้าคุณอยากชนะในเกมการเงิน คุณต้องรู้ก่อนว่า ใครควรอยู่ข้างสนามกับคุณ สมาชิกทีมพ่อรวยไม่ได้ถูกเลือกจากความสนิท แต่ถูกเลือกจากความเชี่ยวชาญ คนแรกที่พ่อรวยให้ความสำคัญมากที่สุดคือ นักบัญชี นักบัญชีของพ่อรวยไม่ใช่แค่คนทำบัญชีให้ถูกต้อง แต่ต้องเข้าใจกฎหมายภาษี และรู้วิธีวางแผนภาษีอย่างถูกกฎหมาย นักบัญชีที่ดีช่วยให้เงินที่หามาได้ไม่หายไปโดยไม่จำเป็น คนที่สองคือ ทนายความ ทนายของพ่อรวยมีหน้าที่ปกป้องทรัพย์สินตั้งแต่ก่อนเกิดปัญหา ไม่ใช่แค่แก้คดี แต่ช่วยวางโครงสร้างบริษัท จัดการสัญญาและลดความเสี่ยงทางกฎหมาย พ่อรวยบอกว่าการมีทนายตั้งแต่ต้นถูกกว่าการไม่มีทนายตอนเกิดปัญหาเสมอ คนที่สามคือผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน อาจเป็นนายหน้า นักวิเคราะห์ หรือที่ปรึกษาการลงทุน คนกลุ่มนี้ช่วยมองโอกาสและเตือนถึงความเสี่ยงในจังหวะที่คุณอาจมองไม่เห็น พ่อรวยไม่ได้ฟังใครเพียงคนเดียว แต่ฟังหลายมุมแล้วตัดสินใจด้วยข้อมูล คนที่สี่คือที่ปรึกษาทางธุรกิจ เมื่อคุณเป็นเจ้าของกิจการ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การทำงานหนัก แต่อยู่ที่การวางระบบ ที่ปรึกษาที่ดีช่วยให้ธุรกิจเติบโต โดยไม่ต้องพึ่งเจ้าของตลอดเวลา และคนสุดท้ายที่พ่อรวยบอกว่าสำคัญไม่แพ้ใครคือ ครูและที่ปรึกษาทางความคิด คนที่ช่วยท้าทายมุมมองเดิม เปิดวิธีคิดใหม่ และไม่ปล่อยให้คุณหลงอยู่กับความสำเร็จเก่าๆ พ่อรวยย้ำเสมอว่า ทีมที่ดีไม่ได้มีไว้เพื่อบอกคุณว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่มีไว้เพื่อบอกคุณว่าคุณกำลังมองข้ามอะไรอยู่ บทเรียนจากบทนี้คือ ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการรู้ทุกอย่าง แต่มาจากการรู้ว่าใครควรรู้เรื่องไหนแทนคุณ และเมื่อคุณเริ่มสร้างทีม อย่าถามว่าเขาจะช่วยฉันได้แค่ไหน แต่ให้ถามว่าเราจะเติบโตไปด้วยกันได้อย่างไร
บทที่ สี่ ทำไมคนรวยจ่ายภาษีน้อยกว่าคนทำงาน นี่คือคำถามที่หลายคนสงสัย แต่ไม่ค่อยมีใครอธิบายอย่างตรงไปตรงมา ทำไมคนทำงานหนัก ทำงานประจำ มีรายได้แน่นอน กลับต้องจ่ายภาษีมาก แต่คนรวยบางคนดูเหมือนจะจ่ายภาษีน้อยกว่า ทั้งที่มีทรัพย์สินและรายได้มากกว่า คำตอบของพ่อรวยคือ ไม่ใช่เรื่องโกง แต่คือเรื่องความเข้าใจระบบ คนทำงานส่วนใหญ่ มีรายได้จากเงินเดือน และระบบภาษีถูกออกแบบให้ หักภาษีก่อนที่เงินจะถึงมือคุณ ลำดับของเงินจึงเป็นแบบนี้ รายได้ ภาษี ค่าใช้จ่าย คุณยังไม่ทันใช้เงิน ภาษีก็ถูกหักออกไปแล้ว แต่สำหรับนักลงทุนและเจ้าของธุรกิจ ลำดับของเงินต่างออกไป รายได้ ค่าใช้จ่าย ภาษี นี่ไม่ใช่ช่องโหว่ แต่เป็นสิ่งที่กฎหมายอนุญาตสำหรับคนที่เข้าใจมัน ค่าใช้จ่ายบางอย่าง เช่น ค่าเสื่อม ดอกเบี้ย ค่าใช้จ่ายทางธุรกิจ สามารถนำมาลดภาษีได้อย่างถูกต้อง พ่อรวยไม่ได้สอนให้หลบเลี่ยงภาษี แต่สอนให้รู้กติกาก่อนเล่นเกม และนี่คือจุดที่ทีมเข้ามามีบทบาทสำคัญ คนทำงานมักทำภาษีเพื่อให้ถูกต้อง แต่คนรวยทำภาษีเพื่อให้ฉลาด นักบัญชีที่ดีไม่ได้ถามแค่ว่า คุณมีรายได้เท่าไหร่ แต่ถามว่า รายได้นั้นมาจากอะไร อยู่ในโครงสร้างแบบไหน และสามารถจัดการอย่างไรให้เหลือเงินมากขึ้นอย่างถูกกฎหมาย พ่อรวยบอกว่า ภาษีคือค่าใช้จ่ายที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ถ้าคุณไม่เรียนรู้เรื่องนี้ คุณอาจทำงานทั้งชีวิต เพื่อจ่ายภาษีโดยไม่รู้ตัว ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่รายได้ แต่อยู่ที่แหล่งที่มาของรายได้ เงินเดือนคือรายได้ที่เสียภาษีสูง รายได้จากสินทรัพย์และธุรกิจ คือรายได้ที่สามารถบริหารภาษีได้ และทั้งหมดนี้ไม่สามารถทำได้โดยตัวคนเดียว ต้องอาศัย นักบัญชี ทนาย และที่ปรึกษาที่เข้าใจกฎหมายการเงิน บทเรียนจากบทนี้คือ คนรวยไม่ได้จ่ายภาษีน้อย เพราะเขาไม่รับผิดชอบต่อสังคม แต่เพราะเขารับผิดชอบต่อความรู้ทางการเงินของตัวเอง พ่อรวยอยากให้คุณเข้าใจว่า ยิ่งคุณมีความรู้ เงินที่คุณหามาได้ ยิ่งอยู่กับคุณนานขึ้น และเมื่อเงินอยู่กับคุณ คุณก็มีโอกาสนำมันไปสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิม
บทที่ ห้า เงินไม่สำคัญเท่าความรู้ทางการเงิน หลายคนเชื่อว่า ถ้ามีเงินมากพอ ทุกปัญหาทางการเงินจะหายไป แต่พ่อรวยบอกว่า นี่คือความเข้าใจผิดที่อันตรายมาก เพราะเงินไม่ได้แก้ปัญหาให้ทุกคน เงินกลับทำให้บางคนจนลงเร็วกว่าเดิม พ่อรวยย้ำเสมอว่า ถ้าคุณให้เงินกับคนที่ไม่มีความรู้ทางการเงิน เงินนั้นจะหายไปในเวลาไม่นาน สาเหตุไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะเขาไม่รู้วิธีดูแลเงิน ความรู้ทางการเงินไม่ใช่เรื่องการหาเงินให้มากขึ้นอย่างเดียว แต่คือการเข้าใจว่า เงินไหลเข้า ไหลออก และเติบโตอย่างไร คนจำนวนมากมีรายได้สูง แต่ไม่มีทรัพย์สิน ในขณะที่บางคนรายได้ไม่สูงมาก แต่มีอิสรภาพทางการเงิน ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่วิธีคิดเกี่ยวกับเงิน พ่อรวยสอนให้แยกเงินออกเป็นสองประเภท ทรัพย์สินและหนี้สิน ทรัพย์สินคือสิ่งที่ทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋า หนี้สินคือสิ่งที่ทำให้เงินไหลออก ปัญหาคือ โรงเรียนไม่ได้สอนให้แยกสองสิ่งนี้ คนจำนวนมากจึงคิดว่า ของที่ซื้อราคาแพงคือทรัพย์สิน ทั้งที่จริงมันอาจเป็นภาระระยะยาว ความรู้ทางการเงินยังรวมถึงการอ่านงบการเงิน การเข้าใจตัวเลข และการมองภาพรวมมากกว่ารายละเอียดเล็กๆ พ่อรวยไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเป็นนักบัญชี แต่ต้องการให้ทุกคนไม่กลัวตัวเลข เมื่อคุณเข้าใจเงิน คุณจะไม่ตื่นตระหนกเมื่อเห็นความผันผวน และจะไม่หลงดีใจกับกำไรระยะสั้นที่ไม่มีพื้นฐานรองรับ ทีมของพ่อรวยช่วยเสริมความรู้ แต่เจ้าของเงินต้องเข้าใจแก่นของมันด้วยตัวเอง เพราะไม่มีใครดูแลอนาคตทางการเงินของคุณได้ดีเท่าตัวคุณเอง บทเรียนจากบทนี้คือ เงินเป็นเพียงเครื่องมือ แต่ความรู้ทางการเงินคือพวงมาลัย ถ้าคุณถือเงินจำนวนมาก แต่ไม่รู้จะพามันไปไหน เงินก็อาจพาคุณหลงทางได้ แต่ถ้าคุณมีความรู้ แม้เงินเริ่มต้นจะไม่มาก คุณก็สามารถพามันไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้
บทที่ หก อสังหาริมทรัพย์ ห้องเรียนของนักลงทุน ถ้ามีห้องเรียนหนึ่งที่พ่อรวยใช้สอนเรื่องการลงทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ห้องเรียนนั้นคือ อสังหาริมทรัพย์ ไม่ใช่เพราะอสังหาริมทรัพย์รวยเร็ว แต่เพราะมันสอนบทเรียนการเงินได้ครบถ้วนที่สุด อสังหาริมทรัพย์ สอนให้คุณเข้าใจกระแสเงินสด หนี้ ภาษี กฎหมาย และความเสี่ยงในโลกจริง พ่อรวยมองว่า การซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยไม่ใช่การลงทุน ถ้ามันไม่สร้างรายได้ การลงทุนที่แท้จริง ต้องทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋า ไม่ใช่ไหลออกทุกเดือน อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน เช่น บ้านเช่า อาคารพาณิชย์ หรือที่ดินเพื่อพัฒนา มีบทเรียนสำคัญอย่างหนึ่งคือ กระแสเงินสดต้องเป็นบวก ถ้ารายได้จากค่าเช่าไม่พอจ่าย ค่างวด ภาษี และค่าใช้จ่าย นั่นไม่ใช่การลงทุน แต่นั่นคือภาระ พ่อรวยสอนว่า อสังหาริมทรัพย์ คือสนามฝึกในการใช้เงินของคนอื่น เงินกู้จากธนาคาร ถ้าใช้อย่างมีความรู้ สามารถกลายเป็นเครื่องมือสร้างทรัพย์สิน แต่ถ้าใช้โดยไม่มีทีม มันก็สามารถทำลายอนาคตทางการเงินได้เช่นกัน และนี่คือเหตุผลที่อสังหาริมทรัพย์ไม่ควรถูกทำคนเดียว นักบัญชีช่วยวิเคราะห์ภาษี ทนายช่วยตรวจสัญญา ผู้เชี่ยวชาญช่วยประเมินมูลค่า ทุกคนในทีมช่วยลดความผิดพลาดที่อาจต้องจ่ายแพงในระยะยาว พ่อรวยไม่ได้เริ่มจากโครงการใหญ่ แต่เริ่มจากดีลเล็กๆ เพื่อเรียนรู้ ความผิดพลาดเล็กๆ ในอสังหาริมทรัพย์ คือบทเรียนที่สอนให้เขาเก่งขึ้น โดยไม่ล้มทั้งชีวิต อสังหาริมทรัพย์ยังสอนเรื่องความอดทน มันไม่ใช่การลงทุนที่ให้ผลทันที แต่เป็นการลงทุนที่เติบโตตามเวลาและการบริหารที่ดี บทเรียนจากบทนี้คือ อสังหาริมทรัพย์ไม่ได้เป็นแค่ทรัพย์สิน แต่มันคือครู ครูที่สอนให้คุณเข้าใจเงิน เข้าใจกฎหมาย และเข้าใจตัวเองในวันที่ตลาดไม่เป็นใจ และเมื่อคุณเรียนรู้จากห้องเรียนนี้ คุณจะไม่ได้แค่เป็นเจ้าของทรัพย์สิน แต่จะเป็นนักลงทุนที่คิดเป็นระบบ บทที่ เจ็ด ธุรกิจคือเครื่องจักรผลิตเงิน หลายคนคิดว่าการทำธุรกิจคือการทำงานหนักขึ้น ทำมากขึ้น และเหนื่อยมากขึ้น แต่พ่อรวยมองธุรกิจต่างออกไป พ่อรวยบอกว่า ธุรกิจที่แท้จริงไม่ใช่สถานที่ทำงาน แต่คือระบบ ถ้าเจ้าของไม่อยู่ ธุรกิจยังเดินต่อได้ นั่นแหละคือธุรกิจ แต่ถ้าทุกอย่างหยุดทันทีเมื่อเจ้าของหยุด นั่นยังไม่ใช่ธุรกิจ แต่นั่นคือการสร้างงานให้ตัวเอง พ่อรวยไม่อยากเป็นเจ้าของงาน เขาอยากเป็นเจ้าของเครื่องจักรผลิตเงิน เครื่องจักรที่ทำงาน ซ้ำๆ สร้างรายได้ โดยไม่ต้องใช้แรงของเจ้าของตลอดเวลา ความผิดพลาดของคนจำนวนมาก คือเริ่มธุรกิจจากสิ่งที่ตัวเองเก่ง แต่ลืมคิดว่าจะทำอย่างไรให้ธุรกิจทำงานแทนตัวเองได้ พ่อรวยสอนว่า ธุรกิจที่ดีต้องมีระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบการขาย ระบบการเงิน หรือระบบการบริหารคน และแน่นอน ระบบเหล่านี้ไม่สามารถสร้างได้ด้วยคนคนเดียว ทีมธุรกิจคือหัวใจสำคัญ ที่ปรึกษาทางธุรกิจช่วยออกแบบระบบ นักบัญชีช่วยดูโครงสร้างการเงิน ทนายช่วยจัดการเรื่องกฎหมาย ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อให้ธุรกิจไม่ผูกติดกับตัวเจ้าของ พ่อรวยอย่างเน้นว่า ธุรกิจที่ดีควรสร้างกระแสเงินสดอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ยอดขายสูง แต่เงินต้องเหลือจริง ยอดขายที่ไม่มีระบบอาจทำให้ธุรกิจโตเร็ว แต่ล้มเร็วกว่า ธุรกิจยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังด้านภาษี ค่าใช้จ่ายทางธุรกิจสามารถวางแผนได้อย่างถูกกฎหมาย ซึ่งเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คนรวยใช้ธุรกิจเป็นฐานสร้างความมั่งคั่ง บทเรียนจากบทนี้คือ ธุรกิจที่ดีไม่ใช่ธุรกิจที่ทำให้คุณยุ่ง แต่เป็นธุรกิจที่ทำให้คุณเป็นอิสระ เมื่อธุรกิจกลายเป็นเครื่องจักร คุณจะมีเวลาไปสร้างทรัพย์สินอื่น และขยายโอกาสทางการเงิน พ่อรวยอยากให้คุณจำไว้ว่า การสร้างธุรกิจไม่ใช่การหนีงานประจำ แต่คือการสร้างระบบที่ให้เงินทำงานแทนคุณ
บทที่ แปด ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด คนส่วนใหญ่มองความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่พ่อรวยมองมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ ในโลกการเงินไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด แม้แต่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ใครผิดหรือไม่ผิด แต่อยู่ที่ใครเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้น พ่อจนสอนให้กลัวความผิด เพราะความผิดอาจทำให้เสียหน้า เสียงาน หรือเสียความมั่นคง แต่พ่อรวยสอนว่า ถ้าคุณไม่เคยผิด คุณยังไม่เคยเรียนจริง พ่อรวยไม่ปฏิเสธความเสี่ยง แต่ไม่เสี่ยงแบบไม่รู้ตัว เขาอนุญาตให้ตัวเองผิดในขอบเขตที่ควบคุมได้ และใช้ทีมช่วยจำกัดความเสียหาย คนที่ลงทุนคนเดียวเมื่อผิดพลาดต้องรับผลทั้งหมด แต่คนที่มีทีม มีคนช่วยเตือน ช่วยวิเคราะห์ และช่วยแก้ไขก่อนที่ปัญหาจะลุกลาม ความผิดพลาดไม่ใช่ศัตรู แต่คือข้อมูล มันบอกคุณว่าอะไรใช้ได้ อะไรใช้ไม่ได้ และอะไรควรปรับ พ่อรวยสอนว่าอย่าถามว่าทำไมฉันพลาด แต่ให้ถามว่าฉันได้เรียนรู้อะไร นักลงทุนที่ล้มเหลวมักหยุดเพราะเจ็บ แต่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จใช้ความเจ็บเป็นบทเรียน และที่สำคัญ พ่อรวยไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองอย่างเดียว เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ผ่านทีม ผ่านที่ปรึกษา และผ่านประสบการณ์ที่ถ่ายทอดกัน บทเรียนจากบทนี้คือ ความผิดพลาดไม่ทำให้คุณจน ถ้าคุณเรียนรู้จากมัน แต่การไม่เรียนรู้อะไรเลย จะทำให้คุณพลาดซ้ำ พ่อรวยอยากให้คุณเปลี่ยนมุมมอง จากการกลัวผิด เป็นการบริหารความผิด เมื่อคุณยอมรับว่าความผิดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ คุณจะกล้าลงมือมากขึ้น คิดเป็นระบบมากขึ้น และเติบโตเร็วขึ้น เพราะในโลกการเงิน ครูที่ดีที่สุดไม่ใช่ตำรา แต่คือประสบการณ์ที่ผ่านการคิดและทบทวน
บทที่ เก้า สร้างทีมยังไงถ้าเราไม่รวย หลายคนได้ยินคำว่า ทีมพ่อรวย แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคนมีเงินเท่านั้น คำถามที่ตามมาคือ ถ้าเรายังไม่รวย เราจะสร้างทีมได้อย่างไร พ่อรวยตอบคำถามนี้อย่างชัดเจนว่า เขาไม่ได้รวยก่อนแล้วค่อยมีทีม แต่เขามีทีมก่อนที่จะรวย การสร้างทีมไม่ได้เริ่มจากการจ่ายเงินก้อนใหญ่ แต่เริ่มจากทัศนคติ พ่อจนคิดว่าผู้เชี่ยวชาญแพงเกินไปและไม่จำเป็น พ่อรวยคิดว่าความไม่รู้แพงกว่าค่าที่ปรึกษาเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องมีนักบัญชีส่วนตัวเต็มเวลา หรือทนายประจำบริษัทตั้งแต่แรก แต่คุณสามารถเริ่มจากการพูดคุย การขอคำแนะนำ และการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญเป็นครั้งคราว พ่อรวยเริ่มจากการถามคำถามมากกว่าการขอคำตอบ เขาไม่ไปหาผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้เขาตัดสินใจแทน แต่ไปเพื่อเรียนรู้วิธีคิดของคนเหล่านั้น การสร้างทีมคือการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว ไม่ใช่การหาคนมาใช้งานชั่วคราว เมื่อคุณจริงใจและพร้อมเรียนรู้ คนเก่งๆ จะพร้อมช่วยคุณเติบโต พ่อรวยยังแนะนำให้ลงทุนกับการศึกษา เข้าร่วมสัมมนา อ่านหนังสือ และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนคิดเรื่องการเงินเหมือนกัน ทีมไม่ได้เริ่มจากรายชื่อ แต่เริ่มจากวงสนทนา เมื่อคุณเริ่มลงทุนเล็กๆ หรือทำธุรกิจเล็กๆ คุณจะเริ่มรู้ว่าคุณต้องการใครเพิ่ม และทีมจะค่อยๆ เติบโตไปพร้อมกับคุณ บทเรียนจากบทนี้คือ คุณไม่ต้องรวยเพื่อมีทีม แต่คุณต้องมีทีมเพื่อจะรวย พ่อรวยอยากให้คุณเข้าใจว่า การเดินคนเดียวอาจดูง่ายในตอนเริ่ม แต่การเดินเป็นทีมจะพาคุณไปได้ไกลกว่าและปลอดภัยกว่า เริ่มจากจุดที่คุณอยู่ ด้วยสิ่งที่คุณมี และคนที่คุณพบ เพราะทีมที่ดีที่สุดไม่ได้ถูกสร้างในวันเดียว แต่มันถูกสร้างระหว่างการเดินทาง เงินทำงานให้เราได้เมื่อเราไม่ทำงานคนเดียว ตลอดทั้งเล่มนี้ พ่อรวยไม่ได้สอนวิธีหาเงินให้เร็วที่สุด และไม่ได้ให้สูตรรวยทางลัด แต่สอนบางสิ่งที่สำคัญกว่านั้นมาก นั่นคือ วิธีคิดเรื่องเงิน และวิธีคิดเรื่องคน คนจำนวนมากใช้ชีวิตทำงานหนักเพียงลำพัง แบกรับความเสี่ยงและความกดดันไว้คนเดียว พ่อรวยสอนว่านั่นไม่ใช่วิธีสร้างความมั่งคั่ง แต่มันคือวิธีเหนื่อยยาว เงินจะทำงานให้เราได้ก็ต่อเมื่อ เราหยุดพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เมื่อคุณมีทีม คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง คุณแค่ต้องรู้ว่าใครเก่งเรื่องไหน ทีมช่วยให้คุณมองเห็นความเสี่ยงก่อนเกิด ตัดสินใจบนข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ไม่ต้องจ่ายด้วยเงินของตัวเอง พ่อรวยไม่ไม่เดินทางคนเดียว เขามีนักบัญชี ทนาย ที่ปรึกษา และครูทางความคิดเดินไปพร้อมกัน ไม่ใช่เพื่ออวดความสำเร็จ แต่เพื่อปกป้องสิ่งที่สร้างมา
อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่วันที่คุณมีเงินมากที่สุด แต่คือวันที่คุณไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อเงินอีกต่อไป และวันนั้นจะไม่มีวันมาถึง ถ้าคุณยังคิดว่าต้องสู้เพียงลำพัง บทเรียนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้คือ เงินไม่เคยทำงานให้คนที่โดดเดี่ยว แต่มันทำงานให้คนที่สร้างระบบและสร้างทีม คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรวย ไม่ต้องเก่ง และไม่ต้องรู้ทุกอย่าง แค่เริ่มจากการเปิดใจเรียนรู้ การกล้าถามคำถาม และการยอมรับว่าการมีทีมไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความฉลาด เมื่อคุณหยุดทำงานคนเดียวและเริ่มเดินเป็นทีม เงินจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไล่ตาม แต่จะกลายเป็นสิ่งที่ค่อยๆเดินมาหาคุณอย่างมั่นคงและยั่งยืน